สวัสดีครับพวกเรานะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนศิลปินรุ่นใหญ่จากค่าย GRAMMY นะครับ ซึ่งค่าย GRAMMY นะครับก็เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ และผู้ก่อตั้งก็คือพี่เต๋อเรวัตพุทธินันท์และพี่บูลนะครับ คุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรม ก็ได้สร้างสรรค์บทเพลงเพราะๆนะครับ ไว้มากมาย ซึ่งผมเชื่อว่ายังอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคนนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ๆเขาด้วยครับ
และพวกเราสามคนก็เป็นตัวแทนของ GRAMMY เอ่อพวกก็รู้สึกเหมือนกับเรายืนกันสามคนเนี่ยมันยืนอยู่บนยอดอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ทำไมอย่างนั้นล่ะพี่
มันรู้สึกอย่างนั้นน่ะ ก็รุ่นนี้แล้วมาเหลือตรงนี้แล้วอ่ะ คือคือเมื่อก่อนนี้พวกเราเนี่ยนะสามสามสองคนผมกับกบเนี่ยก็ล่อนเล่ไปตามค่ายต่างๆ แล้วก็มาจบที่ GRAMMY แต่พ่อนี่นะ
ผมผม
พ่อดาเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนพี่ผมกำลังจะมาบอกว่า
อะไร
เมื่อกี้พี่กบเขาบอกว่าตั้งแต่ปีไม่ได้ขัดไม่ได้ขัดไม่ได้ขัดเดี๋ยวก่อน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 
ปีอะไร
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ครับ
ผมยังเป็นลูกค้า GRAMMY อยู่เลยยังซื้อเพลง้
โอ
ยังซื้อเพลงอย่างอย่างพี่แตมนี่เคยอยู่ค่าย
ผมก็ไปทั่วแหละ
ไม่ใช่ค่ายแรก
นะ
ค่ายแรก
ค่ายแรกอะรถไฟดนตรีครับ
อ่านี่ไงผมก็ซื้อเทปพี่กบพี่กบพี่กบค่ายแรก
ค่ายแรก Sound Scale ครับ
แรกผมก็ซื้อเห็นไหมเป็นลูกค้าแต่ปัจจุบันมาเป็นศิลปินตั้งแต่ปีคศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่
สาวสเกล ใช่ เอ่อแต่แต่เขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ไม่ไม่ได้จริงๆแล้วเขายังไม่ได้เป็นศิลปินที่แท้จริงนะแรกๆเนี่ยเขาใช้วิธีไปช่วย
อ่า
บันไดดารา
เออเป็นดาราเขาไต่เต้ามาเป็นมาเป็นนักร้องได้
ไต่เต้ายังไงครับพี่
เรื่องมันยาวว่ะ
เรื่องยาวเรื่องยาว
คือคือเป็นอย่างนี้
โอเคก็ <coughs> จริงๆต้องชีวิตผมเนี่ยนะต้องขอขอบคุณพี่ชอตขอเสียงปรบมือให้พี่ชอตก่อนครับเดี๋ยวเล่าว่าเรื่องอะไร
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าพี่ชอตเขาเปิดบริษัทเอทามีเดีย
อ่า
แล้วผมก็ไปยัวเยียยัวเยียกับดีเจหมายถึงว่าในใน
ไปช่วยเขาเปิดแผ่น
ในเอ่อ
ดีเจผู้ชาย
ใน ไม่ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง
อ๋อ
ผู้หญิงผู้หญิง
ดีเจผู้หญิงนะฮะ
ผู้หญิง
ครับผม
ก็ไปป้วนเปี้ยนอยู่แถว GRAMMY จนวันหนึ่งได้โอกาสก็ไม่ได้บอกใครพี่ชอตก็ไม่ทราบผมก็เข้าไปใน GRAMMY
ครับ
ก็มัวนิ่มเข้าไปแลก visitor ไปแล้วก็บอกว่านัดพี่อีนิติพงษ์หอนาคเอาไว้
อืม
แต่เปล่าจริงไม่ได้นัดหรอกมั่วนิ่มไปคุยเขาเขาไล่กลับบ้าน
อ๋อ
สามสี่ เดือนจนมาเจอพี่เต๋อแล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่เต๋อ
ครับผม
ทุกอัลบั้มเลยครับผม
ครับผม
นี่แหละก็อยู่นี่แหละอยู่
และยะ
GRAMMY จนถึงปูนนี้แหละจะไม่ออกไปไหนสักทีหนึ่ง
ก็
แต่
<laughs>
พี่คิดดูเดี๋ยวสองเพลงเนี้ยมาขึ้นเวทีเนี่ยสองเพลงเนี่ยรู้จักหมากเกมนี้ไหมอ่ะไหนลองร้องสิ
เริ่มต้นก็อยู่ที่เดียวอ่ะ เออ
อ่าอีกเพลงหนึ่ง
เอาเอาจากคน เห็นไหม
ถามจริงๆพี่
สองเพลงนี้แหละที่แบบหากินมาตลอดเลย
และสองเพลงนี้พี่ร้องมาเยอะใช่ไหม
เยอะครับ
เหมือนผมเหมือนกัน ตาตึง ก็ทั้งชีวิตเนี่ยแหละฮะ
ก็เหมือน เอ้ย มันก็เหมือนกันเหรอวะ
เหมือนเดี๋ยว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 ของผมมาเหมือนของผมก็มีแต่ขีดเส้นใต้กับปาฏิหาริย์
อ่า
แต่พี่แต้มมามีเยอะสุดอ่าแต่นี่ที่คัดมานี่ตอนที่เขาเรียกว่าอยู่
ก็มีเรื่อย
GRAMMY แล้วก็มีชื่อเสียงนะครับมีเพลงคนคนฟังรู้จักเพลง
โดนโดนตัวนี้ครับ ครับ
ทุกๆคนนะฮะแต่อยากจะบอกได้เลยวันนี้ชื่นใจจริงๆ ทุกคนร้องตามได้เสียงดังไปถึงข้างหลังนะฮะจริงไหมครับพี่แต้ม
สุดยอด
ใช่เสียงร้องของทุกคนที่คุณร้องมาเนี่ยเรารู้นะว่าคุณร้องจากใจด้วยความคิดถึงกันเนาะพวกเราก็เหมือนกันนะครับถึงแม้เราจะร้องคนละสองเพลงก็ตามแต่สองเพลงที่เราร้องเนี่ยเราร้องมาจากใจจริงๆสำหรับทุกคน
ใช่
เสริมอีกนิดนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงเพลงของผมสามคนนะฮะที่ผ่านไปเมื่อสักครู่สามารถเจาะมิติไปอีกวันนั้นได้ไหมครับอ้าวได้ขอเสียงดังๆให้ให้พี่กบพี่แต้มให้เสียงผมด้วย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
แน่นอนนะครับเสียงทุกเสียงเป็นกำลังใจให้กับศิลปินที่อยู่ด้านหลังอีก ยี่สิบ กว่าชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นไปเจอกับค่ายต่อไปนะครับ เพลงเพราะอีกชุดใหญ่นะครับ ค่าย Creatia
เสียงปรบมือนะครับ
Artists